สวัสดีครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งรถ Isuzu tl ครับหลังคาโดยสารนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น Isuzu tl เป็นหกล้อช่วงสั้นนะครับยางดีหกเส้นเลย เป็นรถหกล้อนะครับ นี่ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบครับผม ภาษีธันวาหกแปดครับผม รถใส่งานได้ปกติ ภาษีเดือนธันวาเลยครับ ธันวาหกแปด นี่ Isuzu tl ในตำนานอีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งครับ ตัวนี้ใส่งานปกติครับ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบ เดี๋ยวพามาชม รถเดิมๆเด้อครับนี่ยางดี ยางเบิงล่องล่องลึกๆเลยครับนี่เบิงยาง ยางหนา ยางใหม่เลยครับ รอเดิมใส่งานปกติครับ ประตูเปิดปิดปกติ นี่ครับ หมุนขึ้นหมุนลงได้ปกติครับนี่ ปึ๊บนี่ นี่ข้างในคลาสสิกครับคลาสสิก เฟอร์นิเจอร์ยังครบครับ เฟอร์นิเจอร์ครบนี่ แปลงเกียร์สั่นเรียบร้อยเด้อครับนี่เด้อแปลงเป็นเกียร์สั่นแล้ว เกียร์บ่มีหลุดมีร่อนเกียร์ดีทุกเกียร์เด้อครับ เขาได้ทุกเกียร์บ่มีหลุดบ่มีร่อน หลังคาบ่ผุเด้อครับ เป็นแผ่นใน อ่าผ้าผ้าปิดหลังคา กาวมันหมดสภาพครับผ้ามันหลุดออกเหลือแต่เหล็ก นี่ครับ สภาพเดิมๆ ใส่งานได้ปกติเด้อครับ เครื่องดีเกียร์ดี พอดีหมอแบตถอดไปชาร์จอยู่เด้อครับ เดิมๆนี่ครับเบรกลมดูด มีถังลม คัดซี่สวยครับ คัดซี่สวย เป็นพื้นไม้ตรงไม้ครับ เดิมๆนี่เบิ้งยาง เบิ้งดอกยางหนาๆครับนี่เบิ้ง เบิ้งร่องลึกๆเลยครับ หนาๆลึกๆ ตัวนี้เป็นเครื่องร้อยสิบเลยครับ เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง ร้อยสิบลงเล่มเรียบร้อยนะครับ นี่เพลาเดิมๆอาน็อตยางดี ผู้ใดหาไปไว้เขาให้เขาสวนหรือว่าเข็นคนงานครับ เข็นคนงานตัดอ้อย เข็นคนงานไป ปลูกมันนะครับ ใส่งานได้ปกติ มีหลังคา มีเบาะนั่งครับ มีบันไดขึ้น สามารถใส่งานได้เลยครับ นี่ เบิ่งหลังคานี่ครับนี่ หลังคาผ้าใบพร้อม นี่เบิ่งเหล็ก เหล็กว่างทีๆเลยครับนี่ ยางดีหกเส้นเลยนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบเลยครับ ผู้ใดสนใจกิ้งกลางมาได้ ราคาครับ หกหมื่นห้าพันบาทครับ หกหมื่นห้าพันบาท มื้อนี้มาจัดโปรราคาพิเศษครับ ราคาพิเศษด้วยครับ ผู้ใด อยากได้ไปใส่งานครับ รถใส่งานปกตินะครับ ตัวนี้รถใส่งานปกติ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ภาษีเต็ม เอาไปเติมน้ำมันใส่งานได้เลย เดี๋ยวพาขึ้นชมเบิงข้างในครับ นี่พื้นไม้ยังดีๆอยู่เลยครับนี่ อันนั้นฝาถ่ายเลยครับนั่นฝาถ่าย นี่เบาะนั่งครับ เบาะนั่ง ผู้ใดไปขนคนงานปลูกอ้อย คนงานไปตัดอ้อยหรือว่า ขนคนงานไปไอ้สวนมันป่ามันครับใส่ได้เด้อใส่งานได้ ไปบ่ต้องตากแดดบ่ต้องเฮ็ดเถียงนาครับ บ่ต้องมีกระท่อมครับไปจอดไว้เถียงนาไปจอดไว้ทงนา เซาห่มได้เลยครับนี่เด้อ เป็นรถ เคลื่อนที่ ใส่ได้สบาย พื้นยังดีครับ ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางมาได้เบาะสองแถว แถวข้างเลยครับสองแถว แถวกลางบ่มีเลยครับเบาะ เบิ่งพื้นครับนี่ พื้นเหล็กทีทีวางเหล็กแบบทีทีเลยครับ พื้นยังสวย ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางมาได้ครับ หกหมื่นห้าพันบาทครับต่อรองได้อีก ระบบฟืนระบบไฟมีครบครับ นี่เบิ่งคัสซี่ครับคัสซี่ ยังโอเคอยู่เด้อครับ รถรุ่นนี้อายุอานามก็หลายเลยเด้ครับ ได้สภาพแบบนี้ว่าดี นี่เบิ่งคัสซี่ครับ อาจจะมืดจักหน่อย รถใส่งานปกตินะครับ ยางหนาใหม่ๆเลย ร่องลึกๆหาน็อตครับเดิมๆ เป็นรถหกล้อช่วงสั้นเลยครับ พอดี นี่ครับกระจกขึ้นลงปกติ กระจกขึ้นลงปกติครับ ปึ๊บ นี่ครับ รถใส่งานปกตินะครับ หกหมื่นห้าพันบาท ประตูนี่ล็อกได้นะครับ นี่ ประตูล็อกได้ แปลงเป็นเกียร์สั่นเรียบร้อยนะครับ เครื่องลอยแรงเลยครับตัวนี้เครื่องลอยแรง ลงเหล่มเรียบร้อยบอดี้ครบด้วยครับ บอดี้ครบครบเต็มเต็ม เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบ ปิดประตูตึ๊บ สีเดิมครับ ผู้ใดสนใจกับกิ้งก้างเข้ามาครับ Isuzu tl เครื่องร้อยแรงด้วยครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ เดี๋ยวหมอแวดชาร์จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดิสตีเกียร์ให้เบิ่งครับ ผู้ใดสนใจครับหลังคามี หลังคาโดยสารแลนส่งนักเรียนแลนส่งคนงานแลนส่งไอ้นี่ได้ครับ หลังคาผู้ใดอยากได้คอกอะถอดหลังคาออกใส่คอกได้เด้อครับ ผู้ใดสนใจกิ่งกลางเขามาได้ครับ หกหมื่นห้าพัน บาทครับเอกสาร เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ เบิ่งรถได้ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำนะครับผม ผู้ใดอยาก มีรถบ้านจอดไว้บ่ได้ใช้งานอยากซื้ออยากขายฝากได้นะครับผม ฝากซื้อฝากขายได้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม คันนี้นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ ต่อรองได้อีกครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ